วิธีผูกเชือกกางเกงวอร์มให้ดูสวยงามแถมไม่ห้อยเกะกะ แบบที่ 1 ปมปรับกระชับแบบยืดหดได้ พันเชือกรอบปากกาสีรอบทั้งสองข้าง ดึงปลายเชือกใส่ห่วงอีกด้าน ผูกครั้งเดียวถอดใส่ง่ายไม่ต้องผูกซ้ำ แบบที่ 2 ปมเกลียว เชือกยาวเกินไปม้วนเป็นเกลียวสวยเรียบง่ายไม่ต้องผูกปม แบบที่ 3 ปมยืดหดห่วงเดียว ผูกปมห่วงเดียวปรับยืดหดง่ายสะดวกเวลาจะเข้าห้องน้ำ แบบที่ 4 ปมผูกโบ โบสวยๆผูกง่ายใช้ได้ทุกวัน แบบที่ 5 ปมพันเชือก พันเชือกรอบเชือกหลัก 2-3 รอบแล้วสอดปลายเข้าปรับระดับได้ตามความยาว แบบที่ 6 ปมร้อยไขว้รอบเอว ผูกห่วงขวาเชือกซ้ายลอดจากล่างไปบน2ครั้งแล้วดึงให้แน่นเป็นปมสวยงาม แบบที่ 7 ปมลูกข่าง ง่ายสุดๆ ถ้าผูกไม่เป็นทำตามฉันได้นะ แบบที่ 8 ปมใบโคลเวอร์นำโชค เชือกแบบแบนๆก็ผูกเป็นปมใบโคลเวอร์4แฉกได้ดูดีมีโชค แบบที่ 9 ปมโบยืดหดได้ พับเชือก2เส้นไขว้กันเป็นรูปโบแบบยืดหดได้ปรับขนาดตามต้องการ